สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะวันนี้เรามาเปิดคลิปอยู่หน้าหม้อนี่แหละ มากินข้าวกับครอบครัวเนาะ กินข้าว สามัคคีอ้ายน้องเนาะเพราะว่าก่อนเดินทางผมสิสิเดินทางกลับไปบ้านสวานเนาะทุกคนเนาะ อันนี้น้องสาวกับ แฟนน้องสาวนั่นแหละตอนนี้มาพากันมากิน หมูกระทะกินข้าวนอกบ้านกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตานะเพราะว่าผมก็ ผมมีอ้ายน้องกันอยู่สองคนเนาะ น้องอ้อกับผมอ้ายใหญ่คือผมนั่นแหละอันบ้านนอก น้องอ้อกับอันบ้านนอกกับเพิ่นมากับแฟนนั่นแหละ ตอนนี้น้องสาวก็ท้องได้ สี่เดือนแหละ นี่แหละครับเราเปิดคลิปอยู่หน้าร้านหมูกระทะเนาะทุกคนเนาะ ฟัง ให้พาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง บรรยากาศครอบครัวเรามีซ้ำนี่แหละเนาะฟังของผม ลูกสองคนลูกสาวกับลูกชายเนาะ กับพ่อกับแม่นี่แหละมื้อนี้ โดนๆมีโอกาสกินแบบนี้ในรอบโอ้โหมันสิสองสามปีแล้วสามปีขึ้นแล้วมั้ง ก็สิมีโอกาสแนวนี้เนาะทุกคนเนาะ ไป ไปเบิ่งครอบครัวสามัคคีของเรา อ่อนไปไสล่ะ
สั่งหมูเพิ่มอีกชุดหนึ่ง
ตะเกียบ
สวัสดีค่ะยายมน
คนกำลังกินเลย
กำลังกิน
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อใหญ่คม
ครับกำลังกิน
กินข้าวนอกบ้าน
สั่งให้เพิ่มอีกชุดหนึ่งอยู่อยากไปยิ้ม
เป็นยังคงทั้งกินทั้งอย่างนอน
ขอไขมันเป็นก่อนยังไงแล้ว
ที่ก่อนหน่อยมันใหม่เกินไปแล้ว
สวัสดีค่ะนางอ้อ น้องสาวนั่นคนนี้อันนี้แม่ น้องสาวน่าจะน่าคือพ่อเนาะ
อีฟังนั่นเอาใหม่
เออยังดู
แต่ว่า
เขาเจ้าก็ลองมาอีก
แต่ว่าผมอยากหัวล้านหัวล้านได้แม่ หัวล้านน้อยหนึ่ง
พ่อพ่อหัวบนหลัง
แต่อ่อนหัวบ่ล้าน
เออฉันไปหาหมอเอาตะเกียบมาพอได้เคียบให้
เออ
ล้านเงินล้านทองเปล่า ฉันบอกเขา
เฮามาแวะกินข้าว หน้ามอสวัสดีค่ะสวัสดี แล้วโดนมีโอกาสเทื่อทุกคน
ตั้งแล้วต้องอุ่นเกลือ
นี่แหละ
น้ำกันเนี่ย
ฮะ
น้ำมัน
มากินก่อน
อ๋อนี่ดิเนื้อมันสุกเลยดิ ที่ว่าเนี่ย จานนี่บ่ล่ะ
กินร้านอยู่หน้ามออุบลนี่แหละทุกคนเนาะ บ้านผมบ้านพ่อบ้านแม่นั่นบ้านเกิดแท้ๆอยู่หลังมออุบลนี่แหละเนี่ยบรรยากาศ หน้า Honda เกียรติศิลานนท์เนี่ยนะสาขาหน้ามออุบลเนาะทุกคนเนาะ
นี่นี่ก็
เครื่องใส่เนาะ
ตายอยู่เดีเตา
กินเตาไหนเตานี่บ่
ขอบคุณครับ
ไม่
เตาไหนก็บอก
เอามาเพื่ออะไร
เดี๋ยวสั่งมาเพิ่มอีกชุดหนึง
เอา
เอามาเพื่ออันน่ะ
เพื่อยังไม่อิ่ม
กินฐาน
เอากินทารสบ่ยากหรอก
อุ้ยท่าก็แม่ม่านหิว
แม่ม่านหิว
แม่บ้านถามว่าไดดิ
เอามาจากคนบอกว่ามาเจ็ด ถามมาว่า
มันก็ได้ว่าใช้เจ็ดปอนด์บ่
มีทองบ่
เป่าหนาตาซื้อเด็ก
ว่าว่าเจ็ดคนว่าไงครับ
มาจะคนครับเจ็ดคนบ่
เขาเขาจะเขาจะถามว่าเขาจะถามมามาจะคน
ผู้ใดอีก
มาเย็นกับผู้ในท้อง
กูหัวตั้มมันอยู่ในกล่องเอาไว้มาเจ็ดคน
เขาเจ้าก็สิงงเนาะว่าเด็กน้อยทางไหนมายืน เขาเจ้านึกว่าสิผีหลอก
เจ็ด ถามเขาถามว่าจะคนเจ็ดคนปะตามหาเนี่ยที่หกคนเจ็ดจะระเบิด
นับลูกเพิ่นนำเด้อมา
นับลูกในท้องนำตัวของก็ได้สี่เดือน
เดือนแล้วเนาะ
ห้าเดือนหรอบ่
เอาได้ติดเลย
สิพากันกลับบ้านศรีเกษมื้อใดซั่นนี่ วันที่หนึ่ง
นอนคืนนึงเหรอครับ
อันนี้แฟนน้องก็เป็นคนศรีสะเกษคือกันเนาะอันนี้สว่างก็เป็นคนศรีสะเกษ
เอาไขมันใส่
ครอบครัวนี้เอาแต่
ไขมันใส่
เอาแต่เมียเอาผัวคนศรีเกษ
ไขมัน ไขมันใส่
โอ้ไข่มันละลาย
นี่แหละ
นี่นี่มันทุกร้านที่ว่านี่
หมูกระทะหมูกระทะ
ที่ว่านี่ร้านนี่ทุกกันนี่ใช่จานนึง
เสียที่น้ำจิ้มเขาเจ้าแซ่บๆเนาะ
นี่แหละ
ที่
อันนี้จาน
เที่ยวเนี่ย
เอาได้อยู่
แซ่บอยู่ได้นี่เดี๋ยว
กินก่อน
ไม่แล้วนี่
นี่เขากินอยู่ร้าน
ว่าลองแซ่บ
น้องเพชรเนาะทุกคนเนาะ นี่ ซื้อร้านเพิ่น น้องเพชรเนื้อย่างเกาหลี
ไม่แล้วนี่
อืม
คนส่วนมากก็บ่ค่อยออกมากินปานใดนะทุกคนนะมันยังเป็นว่างๆเพราะว่า สมัครกินข้าวอยู่บ้านกับครอบครัวเนาะแต่ว่ามื้อนี้เรามาเปิดโอกาสกินข้าวนอกบ้าน
เอาจะเอาขีดใส่ดิ
เอาว่างไปข้างกัน
เออคนจังขีดโยนไป
เอาว่างไปข้างกันได้นี่
ทุกอย่างให้อัน
เอาไว้
คือบ่พากันกิน เออแต่กระทะเป็นแบบ
บัก บักน้อยๆ มันหิวบ่ เปล่ากิน
นี่ม่านถามบ่ได้
แม่ม่านถาบ่ไหว
แต่บางสลัดยังยานบ่อิ่มเนาะแต่บาง กินบ่เบิดได้ล่ะกินได้น้อยหนึ่งยานบ่อิ่ม
มัน มันหิวแต่ช่วงแรกกันบ่แต่กินบ่ได้หลาย
อืมแต่บอเขากินเรื่อยๆหรือเปล่า
กินได้หลายๆอย่าง
เอาผักเอาผักใส่ได้หลาย
เดี๋ยวทุกคนเนาะโดนมีโอกาสเทื่อ กินข้าวได้แนวนี้บ่แม่น รอบวันห้าปีแล้ววะนอกบ้าน ถือว่าพร้อมหน้าพร้อมตาที่มีสองอ้ายน้องเนาะทุกคนเนาะ
ทีละทีละครั้ง กินเบียร์มาได้มันกลับบ้าน ทีละสองครั้ง กินเบียร์ไม่ได้
ด้านไหน ด้านตำโลง
ด่านหลายอยู่
ทุกอำเภอเอาเลย
จาน
กันทะลัก แต่ว่าออกเส้นนี้มีทุกอำเภอ
มีบ่ กันทะลักกะตังบ่
ส่วนมากเขาสิเขาสิเป่านะเนาะ
ตั้ง บน สะพานข้ามแยกน่ะมันจะอยู่ข้างล่าง
เออเราบ่เคยเมือกลางคืนจักเทื่อเราเลยเราเมือแต่กลางวันเราเลยบ่เคยพ้อ
กันทะลักกันทะล่มพร้อมมัน
มันจะเป่าเลยกลางคืนนี่
เอาพอได้ถ่ายรูปโชว์แล้วแหละถ้าผู้ใดถือให้มาถ่ายรูปหลาย
ผลงานเขา อยู่อุบลนี่ ไปหาศรีเกษนี่เดินทางนี่ด่านหลาย
กลางคืนนี่แล้วมันสิ
มากินข้าว
มากินกิน
ไปหาหมู่เด้
กินก่อน
แซ่บอยู่เด้
คุณว่ากินข้าวมาเลย กิน
เอาหยัง
เนี่ยคือว่าแพงกว่า
หลายอยู่ เนื้อบักหลายหนึ่ง บ่เคยกินเนื้อ
ฝั่งนี้เขา
กินเนื้อย่าง
ต่อให้เนาะ ไปยายมันกินข้าวนอกบ้านพร้อมหน้าพร้อมตาลูกเป็นจั่งใด
แซ่บ
เออ ตอนนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งลูกเต้าตั้งหลักได้กว่านี้จั่งสิ คักกว่านี้ช่วงนี้เอา
พอเป็นหยังพอ
ช่วงนี้
ก็สิถอยออกถอยเข้าอยู่พอเตี้ย
ช่วงนี้เอาตามกับกินตามกำลังส่ำนี้ทุกคนเนาะ อาหารส่ำนี้มันก็มีความสุขได้แต่เรามีความสุข
ดีใจแล้วลูกมาพร้อมกัน
อืม
อยากเก็บถ้วย อืมแต่ว่าอยู่ห่างมันแสบจ้ะ
กินอยู่ร้านได้บรรยากาศพร้อมบ่ได้ล้างถ้วยพร้อม บ่ได้ขัดกระทะพร้อม
เออเอาหาข้าวแสบ
สุกไว้ยังขอเข้านี่ พอ
ที่วัดเอาหน่อย
สุกไว้ยัง
ดีเด้น้ำ
ฝั่งนั้นก็จะเป็นร้านเหล้า
มาเอาหมูนี่ข้างนี่
เอ้ยเอาเอง
สุกแห้ง
ร้าน
แซ่บแล้วก็ดีใจกับลูกเต้า เฮ็ดงานมีหลักมีแหล่ง
แต่ว่า
ได้แล้วดิ
บ้านเราก็ยังบ่รวยคักแต่ว่าพออยู่พอกิน <laughs> แต่สักมื้อมันก็ต้องรวยนะทุกคนเนาะ สักมื้อต้องเป็นของเรารางวัลที่หนึ่งพู้นล่ะ
ให้อยู่ดีมีสุขก็พอแล้ว
เออให้อยู่ดีมีแรงก็พอละ
อืม
ถือโอกาสสสวัสดีปีใหม่เบิดซุผู้ซุคนเด้อทุกคนเนาะ
ร่ำรวยเด้อมีคนถามเลขแม่อยู่งวดนี้อิหยังว่าซั่น
เออมีคน
ในคอมเมนต์ว่า มีคนถูกนำอยู่เดะ
มีคน
ตัวใด โอ้ตัวที่อัน
รอบมาเขาเจ้าก็ถูกนำอยู่
แม่นบ่
แต่ว่าเขาเขาจะเขาเจ้าไป
เจ้าเบิ่งบ่
เขาเจ้ากลับ
หมุนเอา
แม่นเขาเจ้ากลับ
เขาเจ้าไปเขาเจ้าไปหมุนเอา
เจ้าคือเห็น
เขาเจ้าไปหมุนเอาเด้
อันเจ้าคือเห็น
เขาเจ้า
อันบอก
ได้ทั้งบนทั้งล่างพู้น
อันบอกตอนไหน
อันบอกในคลิป
เลข ที่ว่า
แม่นอยู่บ่
ในคลิป
เอแปดสี่สามมันบ่
บ่อีกตัวล่าสุดนี่
เลขสามตัวแม่ว่าแม่แม่จะลงคลิปอยู่แม่กันอย่ามัน
เขาเจ้าหมุนเอาเขาเจ้าซื้อ
เขาเจ้าหมุนเอามันเขาเจ้าหมุนเอามันได้ได้ได้
แปดสี่สามว่าสิแท็กอันนี้หรือบ่แท็ก อยากก็เจ้าด่า
นี่งวดนี้มีคนถามแล้ว
งวดนี้ก็มีคนถามอยู่
งวดงวดนั้นถ้าเป็น
ได้แล้วบ่
งวดนั้นถ้าเป็นแท็กหลายอันก็สิ ในหลายหมื่นเนาะ
เอองวดงวดนั้นแปดสี่สามเขาบ่ได้
แท็กอีอันบ่เอาแปดสี่สามเนาะว่าสิแท็ก
บ่ได้ซื้อนำแม่เนาะ สามตัวตรงเลย
ผู้ใดรออยู่ก็ติดตามเด้อ
เขาเจ้าสิ
เดี๋ยวงวดนี้บ่ทันได้เห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวสิแท็กไป
งวดนี้ยังบ่ทันมาอยู่
เดี๋ยวเห็นแม่สิแท็กบุอันมันนอกไป
รอติดตามเด้อผู้ใด
รอติดตามเมืองไผจะได้เลข
เรื่องมันเท่าไหร่ก็เท่าไหร่
แม่ว่าสิแท็กอันรูปเป็นที่สามอัน
เลขมันออกเมื่อใดนี่
พามันอันพามันเหลวบ่งามไปยันเขาด่า
วันที่สอง
มันที่สองแต่ว่า
เพราะตอนนั้นยังว่า
แรกเก้าอันแรก
เรียกบางทีหลอกยังว่า
โอ้
อ๋อ ที่แม่บอกไปไม่ยังสามบอก สามหกเจ็ดบอกอ๋อ แต่ว่ายายพันแล้วได้อยู่สามพันกว่าบาท
อ๋อ
เอาชิมเบิ่ง
เออ ช่วยกันทำมาหากินก่อน
อ้าวเราได้กินแล้วเนาะ <laughs> เอาชิมเบิ่งแซ่บบ่
คลิปเราก็อยากถ่ายเพราะว่า
ปีอันเก็บงาน
เขาเราก็อยาก
ตอนนี้กี่วัน
ใกล้สิฮอดมันก็สิส่งซีกัน
หายแล้ว ที่เขา
ก็สิส่งซีผู้ที่ไทย
เออเออเออ ที่ว่าตัวนี้เนี่ยรู้ก็ได้
คนก็ หลายแหน่เข้าเข้าออกออก
อยู่กับเพื่อนอ่ะ อยู่กับเพื่อนเจ้าคนเอาใจ นี่นี่นี่ ที่เรา ไหนวะเนี่ย
แล้วขนาดว่าแม่บอกไปเพิ่นยังบ่เอาเพิ่นก็เขียนไปมันก็ลบทิ้งคือกัน
อืม
ก็บ่ส่งนะบ่ มันฉลาดเนาะ
คันคัน
มาทุกคน
คันว่าบ่อยากซื้อมันก็จั่งใดเนาะ
ทุกคนน้ำจิ้ม
ก็บ่ซื้อ
ตัวนี้น้ำจิ้มหวาน
กินน้ำเดือด
เพิ่นนี่บ่ซื้อโดนเติบ แต่ผัดเลขสามตัวแล้วบ่อยากซื้อ ผัดตัวนั้นแล้วซื้อ
เดี๋ยวแต่สละ
ผสมกัน
เออเทสมกันโลด
เดี๋ยวมันก็มาใหม่
เทใส่ถ้วยพู้น เอาชิมเบิ่ง
กินข้าวสามัคคีกับครอบครัวมื้อนี้ทุกคน
อืม แต่แซ่บเนาะ
ข้าวเช้าเด้อนี่ กินแต่ข้าวหลามคนละครึ่งบักกับสวัสด
อืม ข้าวหลามก็อิ่มหมดมื้อ นี่ร้านนี้มักหม้องมันมีผักอันนี้นะนี่ ขึ้นฉ่ายนี่
คือแบบ
มันแซ่บ
แต่ที่สามโมงในหม้อเขาจะเป็นหมื่นเลย
บ่ ป๊าด
เขาจะเขาจะ
สามตัวตรงเลย
เขาจะ เขาซื้อแต่เลขสามตัว เลขสองตัวแล้วบ่ซื้อ
คลิปนี้เราสิเว้าแต่เรื่องเลขเนาะทุกคน เพราะว่ามันจ่อแล้ว <laughs>
นี่อาจารย์แม่เลขเนาะสามงวดแล้วแต่ว่างวดที่สี่บ่ฮู้ว่าจะเข้าบ่
งวดนี้คันผู้ใดถูกก็เปย์เด้อ เปย์แม่เด้อ คันถูกสามตัวตรง <laughs> จักสิตัวใดดอกเนาะ ใกล้ฮอดมื้อพู้นล่ะ วันที่หนึ่งพู้นล่ะเนาะ จั่งสิรู้ แต่ว่าเลขอะออกวันที่สอง อืม
แม่ม่านกินหลายกว่าหมู่เพราะว่ามีสองคนในท้องเด้
อืม
กินบ่ปากอยู่
คิดอยากแม่นบ่
จักแซ่บบ่แซ่บแหล้วกินยังบ่ปาก
อุ๊ยแต่ร้านนี้เลาแซ่บเด้อ
เรียบต้องให้มาน้องเพชรเรียกตัวนี้
น้ำจิ้มเลาแซ่บ คิดแล้วว่าต้องมาร้านนี้ <coughs>
มันว่าน้องเพชรน้องเพชรมาจากเนี่ย
น้องหมูต้องกินให้น้องอิ่มซะก่อน อืม
ว่ายืนถ่ายเขาในเขาจะใส่หน้าปกเขาให้มันเห็นเบิดเบิดสี่ห้าคน
เบิดแล้วนี่ตัวนี้ก็เห็นเบิดเดะครบเดะ อันนี้มันดูไกลไป อันนี้มันถึงใกล้ เดี๋ยว มา หน้าปกทุกคน
เดี๋ยวก่อนข้างในจะกล่องนั้น
มองกล้องนะ สามสี่ถ่ายรูป โอเค
ก็อย่าง
อิ่มแล้วบ่ มาทุกคนเราขออนุญาตกินกันก่อนเนาะ เดี๋ยว
ไป
ปิดท้ายทาง
ก่อนสิกลับศรีสะเกษเนาะทุกคนเนาะ
เขาก่อน
บ้านบ้านเมียผมนี่แหละ อันนี้เป็นกับคนศรีสะเกษคือกันแต่ศรีรัตนะอำเภอศรีรัตนาเนาะครอบครัวนี้มิ
ใช่เป็นยูทูบเบอร์แม่อะไรเลยเขากล่องนำเลย
แนวมันได้เงินได้ทองอะไรให้แม่เขานำนะต้นเนาะ
อืม
พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดเอาซุแนวนั่นแหละว่าแต่ได้เงินเขาเฮ้ยหมูกระแทะหมูกระทะ
อืม มาสุดท้าย
เดี๋ยวฝันดีเดี๋ยวสิส่งสิกไปนำ
เอาตัวก็นั่งอยู่ซื่อบัดนี้เริ่มอิ่มแล้ววะ
ประมาณแต่หกโมงพู้นเนาะว่ะ <laughs> เอานี่เอา
ชุดสองแล้วเนี่ยชุด
ฮะ
ชุดแรกมาแล้วชุดสอง
สอง
อ๋อสุดสองบัดนี้
วันนี้เราสมวันนี้เราพอยินว่าจะละเมื่อย
ก่ออิฐสร้างบ้านน้องแล้วทุกคนเนาะอ๋อกำลังสร้างบ้าน
คืบหน้าหลายแล้วจะไปเบิ่งเด้อ
สร้าง สร้างกับสร้างอะ
คืบหน้าแล้วบ่
ปูนตรงนี้หมดแล้ว
โอ้คืบหน้าบ่ได้
สร้าง
ขอละเฮ็ดมือเดียวงานไว้ยัง
ได้สร้างไง สร้างพอจะ
อ๋อก็ ก็ฮอดขอบขอบหน้าต่างกันบ่
ความหน้าต่างหมดเลย
โอ้
ทุกทุกด้านแล้ว
สร้างพอจะ
สร้างพอเจ้าของเนาะสร้างเรือนอะไรแต่ว่า
เราเราเฮ็ดเองเนาะ เราเฮ็ดบ่ต้องจ้างอะนะ มันง่าย
แนวใดมันมันต้องใช้กำลังใช้แรงหลายต้องต้องเอิ้นหมู่มายกช่วยคือว่านั่นน่ะ
แต่ดีสุดเราเฮ็ดเองซุอย่าง
ตั้งเสาเมื่อใดพอหลังปีใหม่บ่ หลังปีใหม่แล้ว
นี่แต่สิรับเด็กกว่าจะประมาณ
หลังปีใหม่ตั้งเสา
ตั้งเสาไส
เสาทางไหน ข้างหน้า
เสามุกนานบ่
สั่งมาเลย
ของครบหมดแล้วเหลือแต่เวลาตั้งซื่อ
แม่สิไปซื้อหยังโฮมหามื้ออื่น
ไม่เสือนั่นเสือเนี่ยจักแกน
อ๋อ
มาเฮ็ดขับหลังเฮ็ดขับหลังเฮ็ดว่าเนี่ยที่เราว่านี้ต้องมาติดรุด
นี่นี่อันเจ้าหนองแล้วกัน
เฮ้ยว่าหันหน้ามา
ได้สูตรแล้วฮะ
ว่าว่า ว่า
ได้สูตรแล้ว
ว่าหนึ่งสองสามอ่ะ
นี่นี่ก็ประยุทธ์แต่
พอแล้วพอทุกคน
อ๋อ
กินข้าวกินน้ำนำกัน
ยินก็สติ
ก่อนกลับศรีสะเกษเนาะ
อืม หรือผู้ใดใดเลขเยอะก็บอกนะเด้อ
ขอบอกขอบใจขอบคุณครับเด้อทุกคนเนาะที่เบิ่งจนจบคลิปพุ่นแหละให้อยู่ดีไม่แห้งพุ่นแหละเบิดสุขุทุกคนเนาะจะพอกันอีกคลิปหน้าทุกคนเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ยังหลายอยู่ อืม
กินก่อนเริ่มหิวแล้วบาดนี้ เก็บบรรยากาศให้พี่
ปิดคลิปแล้วบ่
เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ปิด
เนี่ยล่ะ
หมอดา
ไปทุกคนบ๊ายบาย
อ่าเฮงๆรวย
สวัสดีปีใหม่เอฟซีทุกคน
ๆ โชคดีปีใหม่เฮงๆรวยๆจ้า
เออให้แม่
เขาทาเลขกับแม่อยู่
โอ้ยฉันคือเบิดทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้คือสิเนาะ
อืม คนบ๊ายบาย